เวียร์บอกสาเหตุที่เลือกแต่งวิกกี้ เรียกได้ว่าก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีกับพระเอกหน้าเข้มอันดับหนึ่งของช่องมากสี อย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์ที่ได้จูงมือภรรยาสาวหน้าหมวยวิกกี้ เข้าประตูวิวาห์หวานชื่น ณ ห้องบอลรูม โรงแรมคาเพลล่ากรุงเทพ ท่ามกลางครอบครัวและคนดังในวงการบันเทิงที่มาร่วมเป็นสักขีพยานความทรงจำดีๆอย่างมากมาย และมีช่วงสำคัญในงานแต่งงานของเวียร์ ศุกลวัฒน์และวิกกี้ ก็ได้เปิดวิดีโอพรีเซนเทชันความยาวประมาณ สิบ นาที พร้อมกับสลับกันพูดความในใจโดยทั้งคู่นั้นก็ได้เล่าถึงเส้นทางรักที่เคยเจอกันตั้งแต่เมื่อ สี่ห้า ปีก่อน โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์ได้กล่าวว่าเจอกันใต้น้ำเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้ว วิกกี้เข้ามาช่วยเป็นสตันท์เพราะเขาเก่งเรื่องดำน้ำ ตอนนั้นยังไม่ได้อินเรื่องดำน้ำ เพราะแค่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกทริปละครก็ไม่ต้องถ่ายแล้ว จากนั้นก็แทบไม่ได้เจอกันเลย ก็แยกย้ายกัน การกลับมาเจอกัน กลับมาจากถ่ายหนังต่างประเทศก็คิดถึงการดำน้ำ เพราะตอนถ่ายหนังก็ต้องมีดำน้ำ พอถึงเมืองไทย ก็ชวนเพื่อนๆไปดำน้ำ แล้วก็นึกถึงน้องเขาให้พาไปดำน้ำ ถามว่าคุยเชิงจีบไหม คือณตอนนั้นก็โสดแล้วไง จริงๆก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไร คุยเป็นเพื่อน เพราะอายุห่างกันก็เยอะ เราห่างจากการจีบผู้หญิงมานาน ไม่รู้ว่าเริ่มตรงไหน เราก็อายุขนาดนี้แล้วด้วย ก็เลยคือเรื่องที่ชอบเหมือนกัน ต้องบอกว่าล่าสุดเวียร์ ศุกลวัฒน์เฉลยแล้ว ไขข้อสงสัยกระจ่างชัด สาเหตุเลิกแต่งงานวิกกี้เป็นภรรยา บั้นปลายชีวิต ทำหายสงสัยกันทั้งประเทศ โดยเวียร์ ศุกลวัฒน์นั้นก็ได้กล่าวว่า วิกกี้เป็นคนที่เข้ามาทำให้ไอเป็นคนที่ดีขึ้น เราอาจจะไม่ได้รู้จักกันมาเป็นสิบปี แต่ช่วงเวลาสั้นๆ แค่นี้ก็ได้เห็นแล้วว่า วิกกี้รักไอมากแค่ไหน วิกกี้ดูแลไอ ดูแลทุกคน เป็นคนที่เสียสละและรักครอบครัว อยากบอกว่ารักวิกกี้นะ จะดูแลวิกกี้ให้ดีที่สุด เท่าที่ผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้